ป้ายยาสินค้าสุดคุ้มโค้งสุดท้ายสิ้นเดือน แปด นี้ อันดับที่ สี่ Juzear Defiant หูฟังสี driver สุดคุ้มที่เหมาะกับสายเกมเมอร์ ให้เสียงโปร่งโล่งฟังสบายทั้งเบสและแหลมลงตัวสุดๆ และแถมออปชั่นที่ให้มาก็มีเพียบ อันดับที่ สาม FosiAudio ที ยี่สิบ เอ็กซ์ Mark ทู แอมป์หลอดแก้วที่ใช้ชิป แอมป์ ที พี เอ สามสองห้าห้าถึงสอง ตัว เจ้าแอมป์ตัวนี้สามารถเป็นได้ทั้งตัวช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของหูฟัง ตัวช่วยขับลำโพงให้เสียงดียิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้อีกด้วย อันดับที่ สอง BGVP เอ็ม เอ็กซ์ วัน DAC AMP พกพาที่ใช้ชิประดับเรือธงจากทาง Cyrus Logic ในรหัส ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปดถึงสอง ตัว เป็น DAC AMP ที่ขับได้เยอะและสามารถปรับแต่งแนวเสียงได้ แถมสายที่ให้มาก็เป็นตัวเดียวกับหูฟัง Solomon ที่ราคาเกือบครึ่งแสนเลยนะ อันดับที่หนึ่ง Hakugei Pyrite สายอัปเกรดหูฟังรายละเอียดเสียงดีเบสแน่น โดยตัวสายจะเป็นเนื้อทองแดง โอ ซี ซี ชุบทองถักกับทองแดง โอ ซี ซี ถือว่าเป็นสายพรีเมียมที่คุ้มค่ามากๆ และสำหรับผู้ที่ซื้อ ห้าสิบ ออเดอร์แรกรับไปเลยหูฟัง ที เอฟ แซด ที สอง Pro ฟรี วันนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มช้าหมดอดนะจ๊ะ บ๊ายบาย